สวัสดีค่ะเพื่อนๆสมาชิกช่องสูตรหวยรวยทรัพย์นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมาทำการคำนวณนะคะ เด่นบนนะคะมาได้110หน่วยนะคะ5ตัว5สูตรนะคะของเรานะคะก่อนที่จะเข้าการคำนวณนะคะเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนก่อนนะคะคำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นโดยใส่ข้อมูลทางสถิติและความน่าจะเป็นเท่านั้นจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีจากช่องสูตรหวยรวยทรัพย์นะคะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการคำนวณกันนะคะ ช่วงนี้นะคะก็จะลงคลิปนะคะให้รัวๆนิดนึงนะคะสูตรที่เข้ามาเนี่ยก็จะลงให้นะคะทีเดียวเลยนะคะให้จบนะคะภายใน3วัน ก็คือเมื่อวาน <coughs> วันนี้นะแล้วก็พรุ่งนี้นะคะสูตรที่ เข้ามางวดที่แล้วเนี่ยอาจจะลงให้เสร็จภายใน3วันนะคะแล้วก็ อาจจะลงคลิปนะคะเยอะนะคะวันหนึ่งหลายคลิปนิดนึงนะคะเพราะว่าเดี๋ยวจะติดปัญหานะคะเดี๋ยวตัวเล็กนะคะจะ มีแข่งกีฬาสีนะคะวันที่20นะคะก็อาจจะไม่ได้ทำคลิปนะคะแล้วก็ เดี๋ยวจะติดตรงที่ต้องส่งสูตรให้ V1 V2 นะคะฉะนั้นช่วงนี้เนี่ยก็จะเป็นการลงคลิปรัวๆให้ก่อนนะคะช่วงที่ ติดงานติดภารกิจนะคะก็จะ ไม่ได้ลงคลิปให้นะคะก็หลังจากที่จบภารกิจเสร็จแล้วเนี่ยก็จะมาลงคลิปให้ อีกทีหนึ่งก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะก็สมาชิกที่เป็น V1 นะคะก็สามารถทยอยขอสูตรมาได้แล้วนะคะแอดจะเริ่มส่งสูตรนะคะเริ่มน่าจะประมาณวันที่ 21 22นะคะอยากได้สูตรไหนนะคะก็ขอกันเข้ามาไว้เลยนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะเด่นบนนะคะ110หน่วยนะคะ เทียบชน5สูตรนะคะสถิติของเขานะคะ100งวดขึ้นนะคะน่าจะประมาณ180 190งวดได้เลยนะคะสมาชิกที่มีโปรแกรมรันอภิโชคนะคะก็แคปไว้นะคะน่าจะรู้อยู่เนาะ ว่าสถิติเดินยาวขนาดไหนเนาะแต่ว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนทำโปรแกรมอภิโชคไม่เป็นนะคะก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็ดูตามที่แอดคำนวณให้นะคะแล้วก็ไปทำย้อนหลังดูได้นะคะ สูตรนี้เนี่ยแอดลงมาให้นะคะงวดที่ ผ่านมาเนาะ ซึ่ง4สูตรแรกเนี่ยเป็นสูตรเก่าที่เราใช้มาต่อเนื่องยาวนานค่ะส่วนงวดที่ผ่านมาเนี่ยสูตรที่5แอดนำเสนอใหม่นะคะให้เป็นครบ5สูตรเหมือนเดิมนะคะเสร็จแล้วเนี่ยได้ตัวชนนะคะตัวเดียวนะคะก็คือ3นะคะเด่นที่สุดนะคะแล้วก็เอา3นะคะมาจับนะคะกับ89015นะคะหรือไม่นะคะก็3นะคะ แล้วก็รอง852นะคะผลรางวัลนะคะออกมาที่ 8นะคะ63นะคะ ถ้าเรามายึดตรงนี้เนี่ยก็จะเข้านะคะที่3หลักหน่วยถ้ามายึดตรงนี้นะคะก็3นะคะแล้วก็รอง8นะคะเพราะว่า อันนี้เป็นเด่นบนนะคะมาได้ทั้ง110หน่วยนะคะเสร็จแล้วคู่ชุดนะคะที่จับนะคะ38 39 30 31 35นะคะก็เข้ามานะคะคู่ชุดนี้นะคะคู่ชุด38ชุดนี้นะคะ เป็นคู่ชุดโต๊ดนะคะเสร็จแล้วนะคะโปรแกรมประมวลผลให้งวดที่แล้วนะคะ แอดนำไปคัดให้นะคะ96คู่ชุดโต๊ดเนี่ยก็อย่างที่บอกนะคะไม่ได้แนะนำให้ซื้อนะคะเสร็จแล้วงวดที่แล้วเนี่ยเอาไปคัดให้นะคะกับสูตรคู่คี่ระยะยาวของเรานะคะตัวที่ไฮไลท์นะคะคือตัวที่คัดให้นะคะแล้วก็ผลรางวัลนะคะออกมาที่8นะคะ63นะคะก็เข้ามานะคะ ชุดนี้นะคะเข้ามาอยู่นะคะซึ่งมันเหลืออยู่พอคัดให้เนี่ยก็เหลืออยู่แค่ไม่กี่ชุดเองนะคะ ที่ผ่านมานะคะเดี๋ยวเรานะคะ ไปดูสูตรของงวดนี้กันนะคะ สูตรที่1นะคะเราจะใช้หลักแสน4ครั้งหลักหมื่นร้อยบน หน่วยล่างร้อยหน้าครั้งที่2 2ครั้ง10หน้าครั้งที่2 3ครั้ง10ท้ายครั้งที่1 2ครั้ง10ท้ายครั้งที่2และบวกข้างที่1ตัวเลขที่บวกกันมากกว่า2หลักแอดมีเขียนไว้ข้างบนแล้วนะคะ0บวก9เท่ากับ9 9บวก8เท่ากับ7 7บวก1เท่ากับ8 8บวก4เท่ากับ2 2บวก2เท่ากับ4 4บวก6เท่ากับ0 0บวก3เท่ากับ3 3บวก1นะคะ เท่ากับ4 4บวก1เท่ากับ5 5บวก1เท่ากับ6 6บวก1เท่ากับ7 7บวก4เท่ากับ1นะคะเราจะได้นะ เด่นบนนะคะมาได้ที่110หน่วยนะคะ4 5 6 7 1สูตรที่2นะคะหลัก แสน หลักพัน2ครั้งร้อยบน10บนหน่วยบนหน่วยล่าง10หน้าครั้งที่2หน่วยหน้าครั้งที่2 2ครั้งหน่วยท้ายครั้งที่1ร้อยท้ายครั้งที่2หน่วยท้ายครั้งที่2 2ครั้งและบวกข้างที่6 0บวก4เท่ากับ4 4บวก8เท่ากับ2 2บวก6เท่ากับ8 8บวก3เท่ากับ1 1บวก1เท่ากับ2 2บวก4เท่ากับ6 6บวก4เท่ากับ0 0บวก1เท่ากับ1 1บวก3เท่ากับ4 4บวก8เท่ากับ2 2บวก6ฮะ เท่ากับ8 8บวก1เท่ากับ9 9บวก1เท่ากับ0 0บวก1เท่ากับ1 1บวก2เท่ากับ3เราจะได้นะคะ เด่นบนนะคะในสูตรที่2นะคะ8 9 0 1 3สูตรที่3นะคะหลักหมื่น4ครั้งหลักพัน4ครั้ง 10บน10ล่าง10ท้ายครั้งที่1 3ครั้งร้อยท้ายครั้งที่2และบวกค่าที่9 6บวก8เท่ากับ4 4บวก6เท่ากับ0 0บวก2เท่ากับ2 2บวก4เท่ากับ6 6บวก3เท่ากับ9 9บวก9นะคะเท่ากับ8 8บวก1เท่ากับ9 9บวก1เท่ากับ0 0บวก1เท่ากับ1 1บวก3เท่ากับ4เราจะได้นะคะเด่นบนนะคะในสูตรที่3นะคะ8 9 0 1 4สูตรที่4นะคะหลักหมื่น2ครั้ง10ล่าง2ครั้งหน่วยล่างร้อยหน้าครั้งที่2ร้อยท้ายครั้งที่1 3ครั้ง10ท้ายครั้งที่1 2ครั้ง10ท้ายครั้งที่2และบวกข้างที่3 8บวก4เท่ากับ2 2บวก1เท่ากับ3 3บวก7เท่ากับ0 0บวก4เท่ากับ4 4บวก6เท่ากับ0 0บวก3เท่ากับ3 3บวก3เท่ากับ6 6บวก1เท่ากับ7 7บวก1เท่ากับ8 8บวก2เท่ากับ0 0บวก3เท่ากับ3เราจะได้นะเด่นบนในสูตรที่4นะคะ6 7 8 0 3สูตรที่5นะคะหลักหมื่น3ครั้ง10หน้าครั้งที่1 4ครั้งหน่วยหน้าครั้งที่2 2ครั้งร้อยท้ายครั้งที่1หน่วยท้ายครั้งที่1ร้อยท้ายครั้งที่2 10ท้ายครั้งที่2หน่วยท้ายครั้งที่2และบวกข้างที่5 7บวก6เท่ากับ3 3บวก4เท่ากับ7 7บวก8เท่ากับ5 5บวก1เท่ากับ6 6บวก3เท่ากับ9 9บวก3เท่ากับ2 2บวก9เท่ากับ1 1บวก5นะคะเท่ากับ6 6บวก1เท่ากับ7 7บวก1เท่ากับ8 8บวก1เท่ากับ9 9บวก2เท่ากับ1เราจะได้นะคะเด่นบนนะคะในสูตรที่5นะคะ6 7 8 9 1ให้เพื่อนๆนะคะแคปไว้นะคะว่าแอดทำสูตรถูกไหมนะคะเดี๋ยวเราไปจับคู่ชุดนะไปเทียบชนดูนะคะว่าในงวดนี้เนี่ยเวลาที่เราทำการเทียบชนนะจะได้ตัวเด่นตัวไหนนะคะ4นะคะมี2สูตร5มีสูตรเดียวนะคะ6มี3 7มี3 1 8 9มี3สูตร0มี3สูตร3ในงวดนี้นะคะเราได้ตัวชนนะคะที่2ตัวนะคะก็คือ1นะคะกับ8นะคะให้เพื่อนๆนะคะเลือกวิเคราะห์พิจารณานะคะแต่ต้องบอกแบบนี้นะคะว่าตัวชนนะคะที่เป็นนะคะเด่นบนนะคะ5ตัวเนี่ยก็คือสามารถมาได้นะคะทุกหลักนะคะทั้ง110หน่วยนะคะฉะนั้นอัตราการเสี่ยงนะคะที่ตัวชนจะไม่มานะคะก็มีเหมือนกันนะคะเสร็จแล้วเนี่ยถ้า1มานะคะก็ให้เพื่อนๆไปจับนะคะ1 6 1 7 1 8 1 0 1 3แบบนี้นะคะเสร็จแล้วเนี่ยถ้า8มานะคะให้เพื่อนๆไปจับนะคะ8 4 8 5 8 6 8 7 8 1แบบนี้นะหรือไม่นะคะเพื่อนๆนะคะก็ยึดตามนะคะที่4สูตรแรกนะถ้า4สูตรแรกเนี่ยก็จะมีนะคะที่1นะคะ8นะคะแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะที่ เป็นตัวชนนะคะ3ตัวนะคะก็คือ0นะคะ แบบนี้นะคะ ใจแอดในงวดนี้ ถามแอดนะคะแอดชอบที่8นะคะกับ0นะคะฉะนั้นเพื่อนๆลองเลือกวิเคราะห์พิจารณาด้วยตัวของเพื่อนเองนะคะว่าเพื่อนชอบตัวไหนนะคะอันนี้ก็คือถ้าเรามายึดนะคะตาม4สูตรเก่าของเรานะคะชนที่1 8แล้วก็0แบบนี้นะคะส่วนเรามาดูนะคะโปรแกรมนะคะประมวลผลนะคะ ให้แคปไว้นะคะ เพราะว่า140ชุดโต๊ดเนี่ยถือว่าเยอะนะคะแต่แล้วถ้าเอามาตัดนะคะเหมือนงวดที่แล้วนะคะ ถ้าเอามาตัดเหมือนงวดที่แล้วเอาไปตัดกับคู่คี่เนาะ คู่คี่ของเรานะคะ0นะคะ2นะคะแล้วก็6นะคะชุดที่ติด0 2 6ก็น่าจะเยอะอยู่นะคะ เยอะอยู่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  เดี๋ยวขอขีดไว้ก่อนแบบนี้แล้วกันนะ0 0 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 0เดี๋ยวเอาไปตัดวัดดวงให้ทีหนึ่งแบบนี้นะ0 0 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 6 2 2 2 2 4 6 6 6 6 6 6 6งวดนี้จะตัดไม่ได้เหมือนงวดที่แล้วนะคะเพราะว่างวดที่แล้วเนี่ยเขาชน3ตัวเดียวเนาะ งวดนี้มันก็จะเยอะนะคะ นี่นะคะตัวที่แอดขีดเส้นใต้ไว้นะคะคือตัวที่ติดเลข0เลข2เลข6นะคะเสร็จแล้วถ้าเราเอามาคัดอีกทีหนึ่งนะคะเมื่อกี้นี้นะ มีติดนะคะที่ 18นะคะ แอดจะเลือกนะคะ ตามนะคะที่ แอดมองนะคะ ระหว่าง1กับ8นะคะแอดเลือกนะคะ ที่8นะคะส่วนตัวอีกตัวหนึ่งนะคะแอดเลือกนะคะ9นะคะ9มาจากไหนนะคะ9นะคะมาจากที่เป็นนะคะ ชนนะคะ เด่น10หน่วยบนนะคะชนที่9นะคะในงวดนี้นะคะฉะนั้น แอดจะเลือกนะคะ ถูกไหมเด่น10หน่วยบนชนที่9ชนที่9เนี่ยนะ แอดจะเลือกนะคะตัวที่ติดนะคะ026นะคะแล้วก็มาติด89ด้วยแบบนี้นะคะก็คือ08 09 28 29 68 69เป็นจุดโตนะคะแอดจะไฮไลท์นะคะเดี๋ยวเพื่อนๆดูตามแอดนะคะ นี่นะคะชุดนี้นะคะ ก็คือติด0นะคะแล้วก็ติด8นะคะแล้วก็ชุดนี้นะคะ ก็คือติด0แล้วก็ติด9ชุดนี้เป็นเลขคู่ทั้งหมดนะคะ ไม่ได้ติดอยู่แล้วนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยต้องบอกเพื่อนๆสมาชิกแบบนี้นะคะว่า <coughs> อันนี้ติดแต่ว่าเป็นเลขคู่ทั้งหมดนะแต่ว่าแอดคิดว่าน่าจะมีคี่อยู่ใน3ตัวบนนะสัก1ตัวนะคะในงวดนี้นะฉะนั้นแอดจะไม่เลือกนะตัวที่เป็นเลขคู่ทั้งหมดแล้วก็คี่ทั้งหมดนะ049อันนี้ติดที่0กับ9นะคะ อันนี้058นะคะ059 นี่นะคะ ตัวที่แอดไฮไลท์ให้นะคะ คือตัวที่ติดนะคะ ที่เป็นคู่โต๊ดนะคะที่ติด026นะคะแล้วก็ติด89นะคะแบบนี้นะคะ ถาม ความชอบแอดนะคะในงวดนี้นะคะ ชุดนะคะที่อยู่ในนี้นะคะ มีบางชุดที่ชอบนะคะส่วน ชุดที่ชอบมากๆนะไม่มีนะคะใน104ชุดนี้นะคะ ก็อันนี้เนี่ย ไม่ได้การันตีนะคะบางทีชุดที่แอดคิดไว้นะคะอาจจะ ไม่ได้ออกก็ได้นะคะอาจจะออกมานะคะในชุดนี้ก็ได้นะคะซึ่งเป็นสูตรเก่าของเราเนาะฉะนั้นเพื่อนๆนะคะก็ เลือกวิเคราะห์พิจารณานะคะด้วยตัวของเพื่อนเองนะคะถ้าชอบก็นำไปเสี่ยงนะคะแล้วก็แคปไว้นะคะใครมีนะคะวิธีการตัดยังไงนะคะก็ลองเลือกนำไปตัดดูนะคะแอดก็วิเคราะห์ไปตามสูตรนะคะส่วนนะคะ อัตราการเสี่ยงนะคะก็มีอยู่แล้วนะคะยิ่งตัวเลขนะคะเยอะนะคะ ตั้ง104ชุดนะคะก็ไม่ได้การันตีนะคะว่าจะออกมา 100% นะคะฉะนั้นต้องพิจารณานะคะก่อนนำไปใช้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะถ้าเพื่อนๆชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะก็ขอขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะขอบคุณทุกกำลังใจทุกคำติชมนะคะเจอกันอีกทีคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ